สวัสดีครับ ต่อจากคลิปเดิมนะครับ ต่อจากคลิปเดิม อันนี้คือชุดคนขี้เกียจนะครับ ชุดคนขี้เกียจก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับ มีกล่อง control นะครับ กล่อง control คือ สั่งเวลาปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ อ่า เราสามารถเปิดได้ สิบหก ช่วงเวลาเลยนะครับ ในตู้จะมีอะไรบ้างนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ มีแบตเตอรี่สำรองเพื่อสั่งรีเลย์ในการปิดเปิดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การชาร์จนะครับ มีแค่นี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะค่อยคุยกันทีหลังนะครับ ก็คือชุดเนี้ยชุดคนขี้เกียจเลยนะครับ ส่วนวิธีการต่อนะครับ อ่ะ วิธีการต่อ กับปั๊มตัวเล็กมินินะครับ ปั๊มตัวแรงเราเลย อ่ะ วิธีการต่อนะครับ อันนี้จำลองสายนะครับ สายยังไม่ยังไม่ได้ใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เพราะว่าอันนี้สายสำรอง สายนี้ยาวห้าเมตรนะครับ สายนี้ยาวห้าเมตร อ่ะ เราจะเสียบ เราจะเอาออกจากแผงนะครับ อ่ะ ออกจากแผงเลยนะครับ เนี่ยออกจากแผงเลย อ่ะ เสียบเข้าไปนะครับ ไหนล่ะ เสียบปั๊บนะครับ เสียบเข้าไป อันนี้ออกจากแผงก็สดๆนะครับ แล้วอีกไปอีกข้างนึงมาเข้าตู้ครับ ครับ เข้าตู้ครับ ระบบก็จะทำงานนะครับ ระบบก็จะทำงาน ระบบก็จะทำทำงานนะครับ พอเข้าตู้เสร็จปุ๊บสายมอเตอร์นะครับ สายมอเตอร์สองเส้นนะครับ บวกกับลบ เรามีที่ต่อไว้ให้ครับ อ่ะ มีที่ต่อไว้ให้ครับ อ่ะคีบเข้าไปเลยนะครับ ต่อสายก่อนทีแรกนะครับ อันนี้คือชุดราคาประหยัดนะครับ ราคาประหยัดเลย ท่านไหนขี้เกียจนะครับ ชุดคนขี้เกียจเน้นย้ำนะครับ ชุดคนขี้เกียจเท่านั้นนะครับ ถ้าคนไหนขยันก็แค่แผงกับปั๊มนี่แจ่มเลยนะครับ นี่ครับ เราต่อได้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ต่อเรียบร้อยนะครับ เอากล่องมาข้างล่างก่อน นะครับ วางกล่องนะครับ วางวางกล่อง อันนี้เราจะจุ่มน้ำเลยนะครับ นะครับ จุ่มน้ำเลยนะครับ อ่ะ จุ่มน้ำไว้เลยนะครับ จุ่มน้ำไว้เลย อ่ะ คราวนี้มาดูการทำงาน มาดูการทำงานของ ตู้ตัวนี้นะครับ ตู้ตัวนี้ อ่า เขาจะทำงานแค่ สั่งเป็นเวลาปิดเปิดได้วันหนึ่งยี่สิบสี่ครั้งเลยนะครับ จากสิบหกเป็นยี่สิบสี่ครั้งเลย ซึ่งเขาจะสั่งทำงานยังไง เราจะ control ด้วยตัวนี้นะครับ control control ด้วยตัวนี้ก็คือ เวลาถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แบตเตอรี่สำรองตัวนี้จะทำหน้าที่สำรองไฟกับชุด timer ตัวนี้ เพื่อให้ relay ตัดการทำงานเปาะแปะเปาะแปะนะครับ ส่วนน้ำไหลแรงไหลเบาก็ขึ้นอยู่กับแดดของเราแล้วนะครับ เพราะว่า เน้นย้ำนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่มีแดดน้ำจะไม่ไหลนะครับ เพราะแบตเตอรี่ชุดนี้สำรองแค่ ชุดรีเลย์นะครับ อ่ะเราจะมาลองลองลอง manual ดูนะครับ ลองลอง manual ดู อ่ะ อันนี้เราจะตั้งเราจะปลดล็อกก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลดล็อกนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็น auto เราจะกดเปิดเลย ปุ๊บเนี่ย มาแล้วครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ เปิดปุ๊บไหลเลยนะครับนะเราเปิด ปิดปุ๊บ ไหลนะครับ อ่า เราเปิดปุ๊บนะครับ อันนี้ชุดคนขี้เกียจแล้วนะครับ ถ้าแดดมีมีนะครับ ไหลเลย สามารถตั้งปิดตั้งเปิดยังไงนะครับ อ่า การตั้งเวลานะครับ ตู้นี้นะครับ อ่าจบแล้วนะครับ คราวนี้ การตั้งเวลานะครับอาจจะให้ดูการตั้งเวลาตัวนี้นะครับ สมมติเรา reset ก่อนนะครับ อ่า reset ก่อนนะครับ เอาหญ้านะครับ หยุดกด กดแช่ไว้ครับ reset นะครับ พอ reset เสร็จปุ๊บสมมติเวลาตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ยังไม่ถึงนาทีนะครับ เราก็ตั้งเลย ตั้งได้เลยครับ ที่ตัว P นะครับ T คือโปรแกรมนะครับ ตั้งไป on มันจะขึ้นว่า on ครับ on เสร็จปุ๊บเราเลื่อนเวลาขึ้นเลย ให้มันเริ่มทำงานที่เท่าไหร่ครับ นี่ เริ่มทำงานที่สองวินะครับ ให้เริ่มทำงานที่สองวิในห้วงที่หนึ่งทุกวันนะครับ ทุกวัน แล้วกดไปอีกปุ๊บมันจะบอกว่า off off ที่กี่วินะครับ เมื่อกี้ทำงานที่สองนะครับ อ่า off ที่สามวินะครับ เราก็กดต่อไป อันนี้คือห้วงห้วงห้วงที่สองครับ เหมือนกันครับ ห้วงที่สามก็ตั้งไปเรื่อยครับ ตั้งไปเรื่อยครับ มันจะปิดเปิดเปิดเนี่ย ตอนนี้เราจะตั้งห้วงเดียวนะครับ แค่ตรงเดียว อันนี้จะลองดูก่อนนะครับ พอตั้งเสร็จปุ๊บเรากดรูปนาฬิกานะครับปุ๊บคือการออก คราวนี้ เราก็รอนะครับ รออ่ะรอ รอตอนนี้ให้มันถึงหนึ่งวินะครับ พอถึงหนึ่งวิปุ๊บมันจะเริ่มทำงานแล้วครับนะ อันนี้คือเราจะลดลดตอนสี่โมงห้าโมงอันนี้เรายังไม่ตั้งเวลานะครับ แค่จำลองนะครับ อ่ะพอเริ่มหนึ่งหนึ่งวิจะทำงานหรือเปล่าเอ่ย อ่ะถ้าดูให้เห็นนะเห็นเห็นสายยางเห็นสายยางหน่อย อ่าหนึ่งหนึ่งวิยังไม่ทำงานนะครับ เพราะเมื่อกี้เราตั้งไป สองวิให้ปิดที่สามวิก็จะคือว่าการทำงานก็คือหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับ หนึ่งนาทีนั่นเอง เราจะตั้งเป็นชั่วโมงก็ได้ครับ เป็นชั่วโมงหรือเป็นสิบหรือสามสิบนาทีก็ได้ครับ อาทิตย์หนึ่งทำวันหนึ่งก็ได้ครับ นะครับ ก็คือชุด ชุดนี้สำหรับคนขี้เกียจนะครับ คนขี้เกียจเลย อ่า ทำงาน ได้ครับทำทำงานได้แบบไม่ต้องเป็นห่วงครับ อ่าไอตัวเนี้ยตู้กันน้ำครับ ถ้าใครสนใจชุดนี้นะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ ตู้กันน้ำตัวนี้ห้อยตามเถียงนาได้เลยครับ ไปทุ่งไปทุ่งนงทุ่งนามีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ เปิดไว้เลยครับ จะให้มันลดกี่โมงทำงานกี่โมงทำงานกี่นาทีนะครับ ตั้งได้เลย ถ้าใครไม่เป็นหรือว่าอยากปรึกษากันตั้งเวลายังไงครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเผื่อหัดเนื้อหาสาระดีๆมาแนะนำท่านนะครับ อันนี้คือเท่าไหร่นะครับ เนี่ยจะจะศูนย์จุดศูนย์สองนะครับ ครับเนี่ยมาแล้วครับเห็นไหมครับ มามาแล้วครับ น้ำไหลแล้วครับ ไหลแรงนะครับ ไหลแรงนะครับ ไม่เบานะครับ เนี่ย ไหลแรงนะครับ ตู้เราโดนน้ำได้นะครับ ตู้เราโดนโดนน้ำได้ครับ เรามีน้ำอย่างดีนะครับ ไหลแรงอ่ะ พอเขาเล่นไปนะครับ ช่วงประมาณ สามวินะครับ สามวินาทีเราตั้งให้มันปิดที่หนึ่งนาทีใช่ไหมครับ ครับนั่งตั้งให้ปิดที่หนึ่งหนึ่งนาที นะครับ อันนี้ก็ผ่านมาเท่าไหร่ละ ตัวนี้นะครับ เน้นเน้นย้ำเลยนะครับ จะมี จะไหลในตัวเมื่อมีแสงแดดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีแสงแดด อ่าชุด timer เขาก็สามารถสั่งงานได้ครับ เพราะว่าเรามีแบตเตอรี่สำรองชุด delay นะครับ อันนี้มันจะใกล้สามวินะครับคอยดูนะสามวินะครับ มันจะตัดไว้นะครับ น้ำขึ้นแรงนะครับ ต่อไปยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรได้เลยนะครับ อันนี้คือจำลองครับสายยางไม่มีครับ สายยางสายยางไม่มีนะครับ อ่าห้าสิบสอง ห้าสามห้าสี่ ห้าห้าห้าหกนะครับ ห้าเจ็ดนะครับห้าแปด ห้าเก้านะครับ อ่ะครับ ตัดเลยครับ อันนี้เราลดลดน้ำแค่นี้นะครับเราก็ปล่อยมันไปครับพรุ่งนี้มันก็ลดเท่านี้พรุ่งนี้มันก็ลดเท่านี้เหมือนเดิมครับ ติดกับเถียงนาได้เลยครับ น้ำตัวนี้แรงครับ จับชุดปั๊มมินิชุดนี้ครับ ชุดคนขี้เกียจ และชุดคนขยันก็มีแค่ปั๊มนะครับ ปั๊มตามนะครับ ดูในเพจนะครับ ตาม Lazada Shopee เรามีขายนะครับ เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย จี พี เอช นะครับ ปั๊มรุ่นนี้นะครับ ใช้กับแผงหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำงานได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านไหนสนใจชุดนี้นะครับ ชุดนี้ชุดทิ้งไว้นานได้เลยครับ ระวังหายอย่างเดียวครับ ระวังหายอย่างเดียว ใช้งานได้ดีมากนะครับ กับแผงชุด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ปั๊มหนึ่งตัวแล้วก็ตู้ control นะครับ ท่านไหนสนใจรถผัก รถน้ำปั่นน้ำขึ้นแทงโดยที่ใช้งบไม่มากนะครับ งบหลักพันต้นๆนะครับ หลักพันนะครับ สนใจนะครับ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ